สวัสดีครับ พาเพื่อนๆมายามหนูกันนะฮะ เมื่อกี้เดินมาได้ยินเสียง กบร้องนะฮะ ฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ มาดูกันนะฮะ ว่าเราจะได้ตัวไหม อืมตรงนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะฮะ กับของเรายังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ อ้าว แต่ตรงนี้ หนูเปิดรูครับ เมื่อเย็นมารูนี้ปิดนะฮะ ตอนนี้เปิดฮะ โอเค อ้าว นี่เป็นนักทำงานครับ ได้ตัวด้วยครับอ้าว นึกว่าเราจะมาแห้วซะนะฮะ นี่นะครับ หนึ่งตัวตัวแรกนะฮะ มดกำลังขึ้นเลยนะฮะ นึกว่าผมจะมาแห้วซะนะฮะ หนึ่งตัวนะครับ กับดักของเราเองนะ โอเคเดี๋ยวผมขอออกกันนะมดเต็มเลย หนึ่งหน่วยนะครับที่เราได้ เดี๋ยวดูกันต่อฮะ อ้าวนี่อีกหนึ่งหน่วยครับ นี่ติดกับ ผมเก็บอันนี้นะ พอกลับผมชำรุดฮะ ต้องขนกลับฮะ นี่กับอ่าจากม้านะฮะ นี่นะ หนูรุ่นรุ่นเดียวกันเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อนนะฮะ สองหน่วยครับรุ่นเดียวกันนะฮะ ดูฝั่งนี้นะ อ้าวนี่อีกหนึ่งตัวนะฮะ ใสสวยนะฮะ อืม อืมครับ สวยสวยโดนอะไรกัดมานะ อือ อืมครับสายใหญ่เลยนะฮะ อันนี้ยังไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทำงานนะฮะ ตัวที่สามนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ สามตัวนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวดูฝั่งอีกอันนะฮะ อืมก็ไม่ทำงานนะครับ ฝั่งนี้อ้าวนี่อีกหนึ่งตัวครับ นี่นะครับ ได้อีกหนึ่งหน่วยนะฮะ แมลงเยอะมากตัวนี้ หน้าต่ำตา ได้อีกหนึ่งตัวนะฮะ ไซส์เดียวกับสองตัวแรกเลยนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับ สรุปคืนนี้เราได้สี่หน่วยนะฮะ เดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้ต่อนะว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะฮะ อันนี้กลับเราชำรุดฮะ ดีสายล้างขาด โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อฮะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้พามายามมาเก็บอ่ากับดักนะฮะ ดูซิว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ แต่งตัวมาแบบว่าไม่ไม่พร้อมลุยป่าเลยนะ โอเคครับติดตามนะครับ ครับนอนครับ รู้สึกว่ากับดักเราจะโดดไปอยู่นู่นครับตัวอยู่ไหน นี่นะฮะอ่า การเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าเห็นการเคลื่อนไหวนะฮะ นี่นะครับอ่า หนึ่งตัวของเรานะฮะแต่เช้านี้ ขอดูตัวก่อนครับ นี่นะฮะ โอเคหนึ่งหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะครับ อ้าวอันนี้โดนซิวนะฮะ น่าจะเป็นหนูน้อยฮะ หลอกขโมยกินเหยื่อนะฮะ ไม่ได้ตัวนะฮะ อันนี้ก็ยังนะครับ นี่ไม่ทำงานฮะไม่มีเดินฮะ อันนี้ก็เช่นกันครับแต่อันนี้ได้ตัวนะครับโอเค อีกหนึ่งหน่วยฮะ หมดขึ้นเต็มเลย โอเคผมเก็บของกันฮะ นี่ก็ยังนะครับไม่ทำงานฮะ ทางสวยมากฮะ ทางหนุนฮะ เป็นร่องมาเลยนะฮะเดินกัน พุนเลยนะฮะ นี่เป็นทุ่งอย่างนี้มันหายากฮะผมก็เลยใช้ไม้ปักนะฮะ ใช้ไม้ปักเป็นหลักเลยฮะเดินดูง่ายฮะ ขนาดเดินดูง่ายเมื่อกี้ยังหลงอันนะฮะหันกลับไปเห็น อ้าวตัวนี้ได้อีกหนึ่งตัวครับ รุ่นรุ่นนะฮะ อีกหนึ่งหน่วยนะฮะ ใส่ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเคลียร์ที่บ้านทีเดียวนะฮะ ตรงนี้ไม่มีผ่านครับ อันนี้ไม่มีครับ เมื่อคืนได้จากตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะ ไม่มีนู่นก็ไม่มีครับ อ้าว เชือกหลุดอีก อันนี้ก็แห้วครับไม่มีตัว เดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อนนะฮะ ดูอันสุดท้ายครับเราจะได้ตัวไหม อ้าวสุดท้ายก็แห้วครับไม่มีฮะ หมดแล้วนะฮะกับของเรา เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมหนูรวม อ่ากันที่บ้านนะฮะ โอเคนะครับบรรยากาศ ทุ่งที่มาดักครับ เป็น อ่านาล้างฮะเขาไม่ได้ทำนาต่อฮะ มีพื้นที่แค่ บิ่งเดียวนะฮะ โอเคครับ มาดูสนุกหนูรวมของเรากันนะครับ นี่คือจำนวนหนูที่เราได้เมื่อคืนนะฮะ ทั้งหมดเจ็ดตัวนะ เมื่อคืนได้สามตัว เช้าได้มาอีก อ่าเมื่อคืนสี่ตัวนะฮะโทษที อ่าเช้าอีกสามตัวฮะ หมดเจ็ดตัวนะครับ ลองชั่งดูนะฮะ ทั้งหมดได้เท่าไหร่นะฮะ ตัวใหญ่นี่ สามขีดกว่านะฮะ
ช่างได้เนี่ย
นี่คือน้ำหนักหนูรวมทั้งหมดนะครับ
เกินหนึ่งขีด
หนึ่งโลกับสามขีดนะฮะ หนึ่งโลสามขีดฮะ
พ่อเห็นแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชม